สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็รอบรอง VIP นะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับเดือน 9 2565 นะครับผมเนาะก็นะครับสำหรับแนวทางนะครับหุ้นนิเคอิวันนี้ก็ ตรงกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับพี่สำหรับแนวทาง โชคก้อนใหญ่นะครับผมเนาะสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีแนวทางนะครับพี่เนาะสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับผมก็ลงให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ไปรับชมก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับสำหรับเลขเด่นตาราง แล้วก็แนวทางเลขธูปนะครับผม ส่วนแนวทางหุ้นนิเคอิวันนี้นะครับพี่ๆในรอบเช้านี่ถือว่าปังนะครับแต่ว่าในรอบบ่ายนี่หลุดนะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผม สำหรับผลนะครับ นี่เลยนะครับผลเมื่อวานนี้นะครับ หุ้นนิเคอินะครับในรอบเช้านี้มาตัวเน้นตัวกลับนะครับ แล้วก็ตัววิ่งรูดนี้ถือว่ามานะครับผม ก็ผลรอบ VIP นะครับ086 กับ 78 นะครับรอบ VIP นี่หลุดไปนะครับพี่ๆนะครับอุตส่าห์เน้นไป08เนาะมาอยู่เลขหน้าซะงั้นนะครับผมหลุดไปนะครับ8 8บน 8 ล่างเลยนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผม620 กับ 58 นะครับ2002 มาเข้าตัวกลับนะครับ02นะครับผมวิ่งรูดที่0นะครับ มานะครับตัวเด่นถามว่าเป็นตัวเด่นก็มานะครับพี่เด่น6ในเลขบนเนาะนะครับ นะครับผมเสียดายที่เราไม่ได้จับมาใส่เป็นหลักร้อยนะครับถ้างั้นก็ได้เฮนะครับพี่ๆถ้างั้นก็ได้เฮนะครับวันนี้502เนาะผลที่ออก620นะครับพี่น่าเสียดายนะครับสำหรับในรอบเช้านะครับ เกือบแตก3ตัวอีกแล้วนะครับผม ส่วนในรอบบ่ายนะครับผลที่ออกรอบปกติ591กับ29นะครับ9เด้งบนเด้งล่างเลยนะครับ แล้วก็ VIP 506กับ07อันนี้ก็0บน0ล่างนะครับ ก็ของเรานี้ได้แค่เสียวนะครับรอบปกติเนาะแต่ว่ามาในรอบ VIP นะครับเด่น7 7007นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วน3ตัวนี่หลักร้อยเรามาถูกทางหมดเลยนะครับแต่ว่าไม่มีในตัว ที่อยู่เนาะนะครับผม นะครับเสียวเสียวได้แค่เสียวนะครับสำหรับ3ตัวนะครับผม ก็สรุปนะครับในรอบเช้านะครับมาในตัวเน้น1คู่นะครับ0220รอบบ่ายมาในรอบ VIP นะครับตัวกลับเหมือนกันนะครับ7007นะครับผมก็ ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดท่านใดที่มีโชคนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม ก็นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆ แนวทางวันนี้ก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยเหมือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับ สำหรับในรอบเช้านะครับพี่ๆผมจะให้ไปเด่นที่ 8 นะครับผม แล้วก็ 9 นะครับ สายวิ่งนะครับพี่ๆสายลูดนะครับผมให้ไปที่ 9 นะครับพี่ๆก็คืออยากแนะนำพี่ๆว่า วันศุกร์นี้รอบเช้านี่ 9 เด่นมากๆนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับพี่ๆนะครับก็คือในสูตรเด่นสุดๆนะครับก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับพี่ๆสลับ 9 เนาะนะครับเมื่อวานนี้มา 9 บ่ายเนาะเด้งบนล่างนะครับวันนี้ผมก็ ขอให้มาเช้าก็แล้วกันนะครับ เด่น 9 นะครับผมจะมีไปที่ 90 นะครับ 93 นะครับ 97 98 นะครับส่วนเด่น 8 ก็จะมี 80 82 83 87 นะครับผม ส่วนนะครับส่วนในตัวเจาะตัวเน้นนะครับพี่ๆตัวเจาะตัวเน้นที่ผมจะให้ไปในรอบเช้านะครับผมให้ไปที่ 98 นะครับ 90 นะครับผม 83 นะครับ แล้วก็ 82 นะครับพี่ๆ90 98 82 83 นะครับสลับในรอบเช้านะครับผม ส่วนเลขเด่น 3 ตัวนะครับ เลขเด่น 3 ตัวผมให้ไปที่เลข 9 นะครับ ก็จะเป็น 998 นะครับ 983 นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบเช้านะครับส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับพี่ๆ ผมให้เด่นไปที่ 6 แล้วก็ 1 นะครับผม สายวิ่งนะครับสายลูด สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่เลข 6 นะครับพี่ๆ เด่น 1 นะครับก็จะมี 12 นะครับ 13 นะครับผม 17 18 นะครับผม แล้วก็ 61 นะครับ 63 68 แล้วก็ 69 นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนนะครับตัวเจาะที่ผมจะให้ไปนะครับ ตัวเจาะในรอบบ่ายนะครับพี่ๆผมให้ไปที่ 17 นะครับ 12 นะครับผม 69 แล้วก็ 63 นะครับ 12 17 63 69 นะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยในรอบบ่าย ผมให้ไปที่เลข 1 นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข 1 นะครับ ก็จะมีในที่ 112 นะครับ 169 นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเลขหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็รอบรอง VIP นะครับผมก็ขอให้มานะครับในวันนี้เนาะขอให้มาเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับเพราะว่า ก็วันศุกร์เนาะวันสุดท้ายก็คือว่าเราจะหยุด2วันนะครับในรอบ VIP เนี่ยผมจะไม่ได้ลงนะครับสำหรับเสาร์อาทิตย์นะครับพี่ๆเนาะก็ถ้าใครติดตามรับชมนะครับก็คือผมไม่ได้ลงให้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็คือพี่ๆนะครับก็ผมจะแนะนำว่านะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับท่านใดที่ชอบเนาะ อย่างรอบเช้านะครับถ้าเกิดผลที่ออกมี9กับ8นะครับหรือว่ามีเลขอื่นนะครับลองดึงมาจับคู่ใส่ในตัวเด่น นะครับที่ผมให้ก็ได้นะครับพี่เนาะสมมติว่ารอบเช้ามี9นะครับผลที่ออกมี9เนาะผลที่ออก98หรือ87นะครับเราก็ลองมาดูที่ผมจับคู่ให้นะครับเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้นะครับผลในรอบเช้าออก620เนาะนะครับ620ในรอบบ่ายก็ออก92นะครับใช่ไหมออก92นะครับเนาะนะครับถ้าจะไม่ผิดออก92หรือ29นะครับก็คือว่า เขาจะชอบดึงในรอบเช้าลงมาด้วยนะครับแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับพี่ๆเนาะก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับสำหรับพี่ท่านใดที่ นะครับ เล่นแนวทางหุ้นมานานก็อาจจะลองศึกษาวิเคราะห์ลองดูได้นะครับอันนี้ผมลองสังเกตดูหลายครั้งว่าถ้าเกิดผลในรอบเช้าออกในรอบบ่ายก็จะตามมานะครับพี่ๆเนาะก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคกันทุกๆคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ